สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์พามาทำเมนูผัดเผ็ดไก่บ้านนะคะ ผัดไก่กับพริกแกงนะคะ ผัดไก่กับพริกแกงให้หอมๆ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรส อร่อยแซ่บนัวครัวบ้านสาวเมืองสิงห์นะคะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราก็จะใส่พริกไทยอ่อนลงไปด้วยนะคะ พริกไทยอ่อนลงไป ใส่กระชายลงไปด้วยนะคะ ใส่กระชายลงไป เอานั่นแหละ เราก็จะใส่ใบยี่หร่าลงไปเลยนะคะใบยี่หร่า สาวเมืองสิงห์ก็ใส่ใบยี่หร่าลงมา ไปด้วยนะคะ ใครรู้จักบ้างคะใบยี่หร่า เต็มกระทะเลยนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ เติม ตัดรสชาติด้วย น้ำตาลสักหน่อยหนึ่งนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะสำหรับผัดเผ็ดไก่บ้านของสาวเมืองสิงห์วันนี้ สาวเมืองสิงห์ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็รับชมนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ